สวัสดีค่ะ สวัสดีทำไม ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้า งานแล้วนู่นเห็นไหม เต็มเลย ต่อไปนี้นะคะ เรากำลังจะไปเข้าคอนกันแล้ว เดี๋ยวจะมาถ่าย ถ่าย
บรรยากาศ
<laughs> บรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ
ใช่
นี่บงก็ตกแต่งเสร็จหมดแล้ว
วงอยู่ในถุง
น่ารักไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันในคอนแล้วนี่เดี๋ยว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 นี่คือออฟฟิศเราสองคนวันนี้ นะคะ เสื้อส้ม นี่ก็ส้ม นี่ก็ฟ้าเหมือนมาคนละงานเลยปะ นี่กระโปรงรองเท้า นะคะ เราจะไปกันแล้วนะ ตอนนี้มันก็จบลงแล้ว ไม่อยากให้น้องกลับเลยอ่ะ อยากดูต่ออีกห้าชั่วโมงก็ได้ เอาจริงๆป่ะ
สองชั่วโมงกับสองนาที
เออ สองชั่วโมงสองนาที แบบว่าน้องน่ารักมาก วันนี้ใครหล่อสุด หนึ่งสองสามพี่ซึ้ง
พี่ซึง เอ็ม วี พี มากของคอนนี้พูดเลย
หล่อหล่อมากแบบ
ไม่ว่ายังไงทุกคนก็จะแบบเออ
ใช่ไหม
เมนใครก็ต้อง
ยังไงก็ต้องเหลียวเออ
เหลียวมองพี่ซึง
ยังไงก็ต้องเหลียวแลพี่ซึงแน่นอน หล่อแบบ หล่อแบบตะโกนแบบ
แล้วก็
อุ้ย ไม่ควรเกิดมาเป็นคน เกิดเป็นเทพเจ้าอย่างเงี้ย นี่เรานั่งโซนไหนนะ
เอส แอล
เอส แอล
ใช่ป่าวะ
เออ โซน เอส แอล คือมองชัดมาก เห็น stage รองอ่ะชัดมากทุกคน
ใช่
แต่ก็
ชัดแบบ ถ้าถ้าเด็ดหลักก็ชัดอยู่นะ
ชาร์จมันชัดหมด
คือชัดชัดกว่าที่เราคิดเยอะอะ
จริง ปิดไงอะ ปิดไม่เป็น
ข้างบนกดค้าง
อ๋อ กดข้างล่าง นั่นแหละ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะ กลับบ้านกันแล้วนะครับ หน้าผมยังอยู่เป๊ะเหมือนเดิม อีอี น้องแบบว่า
เย่
entertain เก่งเวอร์อะ
อีอี
อีอี น้องแบบ entertain เก่งแบบเก่งเวอร์เก่งมาก
อย่า ขอถ่ายอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
ถ้าแบบ นี่
อุ้ย
เขาสวยนะ
น้องจองวอนน่ารักมาก
เอาตอนน่ารักก็โอ้โหแบบอ๋อ
น่ารักแบบอุ้ยน่ารักแบบน้องอะถึงจะเกิดปีเดียวกันแต่ก็แบบน้องน่ารักมาก
น้องพอดูก็น่ารักนุ่มนิ่มสุด
อุ้ยน้องน้องอูจะร้องไห
เอาจะร้องไห้ต้องคุณไม่สบายด้วย
้ เออซองฮุนแบบไอตลอดอยากกลับกลับไปอยากให้ไปพักผ่อนอ่ะ นั่นแหละวันนี้ก็ขอจบคลิปพร้อมกับ คอนเสิร์ต <laughs> เอนไฮเพนนะคะ หวังว่าจะมีคลิปหน้า
เป็นป้ายเป็นป้าย เป็นป้ายเป็นป้าย
อีกไม่ช้า อุ้ยตรงนั้นสวยอ่ะ
เออ
บ๊ายบายไปแล้วนะครับ จบคลิปหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> สองสองจบคลิปไปกับเพลง เอนไฮเพน เพลงอะไรดี โกโช
อ่าเจ้าเจ้าเอา
เย้ <laughs> อู้ อู้ ฟิว